เชิญคุณปังครับ
สวัสดีครับ
ไม่เมื่อกี้เสียงมันดีเลย์มาครับมี อืม <laughs> น้องปอครับ วันนี้ สุดยอด ขอบอกเลย
ขอบคุณครับ
เป็นโชว์ที่ดีที่สุดตั้งแต่ดูน้องปอมานะครับ ทั้งหล่อทั้งเท่ เอ้า ร้องเพลงเพราะก็ได้นี่นานะครับ เห็นได้ชัดว่ามีพัฒนาการดีมากนะครับ ไม่จะเป็นเทคนิคต่างๆ การใช้ลม ร้องการเอื้อนไถโน้ตเนี่ยทำได้สวยงามมาก ก็ต้องยกประโยชน์ให้บรรดาเทรนเนอร์นะ voice trainer นะครับ ยกเว้นครูแก๊ปนะครับผมให้ทุกคน <laughs> ปอที่ตั้งใจนะ แล้วก็จะรอวันที่ปอเก่งกว่านี้อีกนะครับ โชคดีน้อง
ขอบคุณมากครับ
คุณตาลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องปอ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องปอมีเนื้อเสียงที่แบบเพราะอะค่ะ มีเอกลักษณ์นะคะ ฟังออกมาแล้วแบบทำให้คนเคลิบเคลิ้มได้นะคะ แต่สิ่งที่อยากจะเพิ่มที่พี่รู้สึกนะคะ คือมันมีบางท่อนที่พอเราเริ่มรู้สึกอิน แล้วมันกลายเป็นเหมือนรีบเล่ารีบร้อง เพื่อจะรีบจบ มันมีการเร่งในบางตอนนะคะ ต้องระวังมันทำให้ความรู้สึกที่แบบเราบิ้วมาตั้งแต่ต้นมันดูแย่ลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ความแตกต่างระหว่างท่อน verse กับ hook มันยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วดีค่ะ ขอเทคนิคอีกนิดหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ไก่ครับ
สวัสดีครับปอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ ก็ เป็นเพลงช้าเพลงแรกที่พี่ได้ฟังจากปอนะครับ ก็ถือว่าเราร้องได้ดีควบคุมอารมณ์ได้ดีอ๋อมีสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมก็ช้าเหมือนกันนะโทษที
ครับผม
อาทิตย์ที่แล้วมันยืดมากอาทิตย์ที่นี้เรื่อง groove ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีมากคือการถ่ายทอดอารมณ์ แล้วเราควบคุมอารมณ์ได้ในช่วงที่ พูดพูดตรงกลางเนี่ยมันเหมือนจะบิ้วขึ้นมาพี่ก็กลัวว่าจะไปไม่จบก็ทำได้ดีนะครับทีนี้มันมีเรื่องของท่าเดินที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยากให้ปรับปรุงมากเพราะว่ามันจะทำให้ดูในช่วงระหว่างที่เดินเนี่ยมันจะวูบไปทีเดียวนะฮะมันเดินเหมือนลอยๆไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารเพลงในบางคำเท่านั้นนะครับเช่นคำว่าไม่ในต้นฉบับก็อาจจะเป็นไม่กี่คน เราเป็นเราคำว่าไม่ของเรามันก็คือไม่ของเรานะครับมันเป็นโน้ตไม่ไม่ใช่ไม่เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ไปสังเกตดูว่าเราพูดยังไงเอาไปใช้กับเพลงอย่างนั้นครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
เชียร์น้องปอโหวต วี สิบสอง ครับ